สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีนะ เจอกันวันที่ 24 มกราคม 2568 ค่ะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยนะคะ เจอกันช่วงเช้าๆแดดอุ่นๆนิดนึงนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 24 มกราคม 2568 นะ เดี๋ยวจะพาท่านค่ะ มารับชมนะคะ กับรีวิวคันนี้เป็น 4 ประตู Hi-Lander 2.2 เกรด L สีเทาใหม่ L Blues ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ หล่อสวยงามมากๆเลย detail รายละเอียดนะคะ ของคันนี้นะเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะ กับ 4 ประตู Hi-Lander 2.2 L เกียร์ธรรมดาเทา L Plus ใหม่ล่าสุดนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ในล่างตัวลงนี้ได้เลยค่ะ 0953388994 ID Line PWEMAI 1579 หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อ save ช่องทางการติดตามปีใหม่ตัวเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมกับรถคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ 4 ประตู Hi-Lander 2.2 เกรด L สีเทา L Plus ใหม่ราคาค่าตัวอยู่ที่ 885,000 บาท ตัวรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด4สีค่ะ จะมีสีเทา L Plus สีบรอนซ์เงิน สีดำ แล้วก็สีขาวมุก แต่ถ้าสีขาวมุกราคาก็จะเพิ่มกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นแต่เรามารับชมในส่วนของ detail รายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับ Super Daylight ที่อยู่ภายในโคมเดียวกันค่ะ ในส่วนของ Super Daylight ก็จะทำหน้าที่ได้ถึง 3 อย่างเป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันนั่นเองค่ะแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ก็จะทำหน้าที่เป็นไฟสูงและไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันนั่นเองค่ะในส่วนของกันชนหน้า air curtain ช่องระบายอากาศลดแรงต้านทานนะคะ ช่วยให้ตัวรถของเราค่ะ วิ่งได้ลู่ลมเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้ดีไซน์ 3 Dimension มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ 3 เฉดสีด้วยกันค่ะ ก็จะมีสีบรอนซ์เงินตรงนี้นะคะ แล้วก็สีเทา สีดำนะคะ รับกับในส่วนของโลโก้อีซูโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าสังเกตดีไซน์ของเขาจะเป็น 2 ชั้นขนาดใหญ่จะมีเขี้ยวเล็กๆด้วยนะคะ เอกลักษณ์ของ Isuzu นั่นเองค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะคะ ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่นั่นเอง ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นเนาะ มาดูในส่วนของล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เกรด L ค่ะ ล้อแม็กตัวยกสูงนะ ก็จะได้เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยขอบ 17 นะคะ ลักษณะแบบเป็นก้านเฉียงแบบนี้มีอยู่ทั้งหมด 6 ก้านด้วยกันค่ะ ตัวนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/65 R17 นั่นเองนะคะตัวนี้ในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยตัวรุ่นนี้นะคะ คอยสปริงอิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะโลโก้ Hi-Lander อยู่ด้านข้างซ้ายขวานะคะตัวนี้กระจกมองข้างซ้ายขวาจะเป็นสี two-tone ค่ะด้านบนสีเดียวกับตัวรถด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้านมีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็น LED นั่นเองนะบันไดข้างนะคะสี two-tone ค่ะมือจับรุ่นนี้นะจากโรงงานจะเป็นโครเมียมนั่นเองเนาะ ในส่วนของด้านหลังนะคะตัวนี้เห็นในส่วนของแชสซีค่ะจะเป็นแชสซีขนาดใหญ่ดีไซน์ออกแบบมีลักษณะสอดประกบกัน3ท่อนนะคะซึ่งในแต่ละท่อนก็จะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะในส่วนของท่อนหน้าสุดรองรับน้ำหนักในเรื่องของเครื่องยนต์ตรงกลางก็จะรองรับน้ำหนักในเรื่องของห้องโดยสารด้านหลังสุดก็จะรองรับน้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกนั่นเองเนาะ มาดูด้านหลังนิดนึงตัวนี้นะคะไฟท้ายนะ Triple Armor LED ดีไซน์มีลักษณะ3เส้นนะคะ เวลาเปิดไฟนะแสงไฟจะส่องสว่างได้ชัดเจนและสวยงามให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นนะคะเวลาเหยียบเบรกนะแสงไฟดวงด้านบนนะคะจะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลยทำงานคู่กันกับไฟเบรกดวงที่3เนาะโลโก้ 2.2 DDI Max Force เอกลักษณ์ว่ารุ่นนี้นะคะคือตัวเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด 2.2 นั่นเองเนาะ ตัวนี้มือจับด้านหลังจะเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะกระบะท้ายนะคะดีไซน์แบบ ดูแบบเส้นสายลวดลายดูถึกและบึกบึนยิ่งขึ้นนะคะทำให้ ดูในส่วนของ body ตัวรถของเราก็ดูใหญ่ขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ Isuzu D-Max เป็นโครเมียมนะคะกันชนท้าย Aerodynamic Built-in ค่ะเป็นสีเดียวกับตัวรถดีไซน์ออกแบบให้ขึ้นลง2 step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะมองภาพตัวรวมแล้วกับสีเทาใหม่ด้วยเทาเอลบลูถือว่าสวยงามลงตัวนะ ถ้าเป็นสีขาวมุกก็ราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะสีนี้ดูแลรักษาง่ายสีเทาใหม่นะคะเป็นสีที่ขายดีแล้วก็ลูกค้าค่อนข้างจะให้ความนิยมชมชอบแล้วก็จับจองกันเข้ามาค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะคะกุญแจที่ได้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทประมาณนี้นะคะ เปิดมาดูด้านในนิดนึงนะคะตัวนี้ที่พักแขนก็จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้านะคะปุ่มควบคุมต่างๆนะ ตัวนี้ก็คือออกแบบมาให้ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะเป็นระบบไฟฟ้ามาให้หมดแล้วนะกระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเวลาต้องการปรับเอนก็หมุนขวาอย่างนี้ก็เอนขึ้นเอนลงซ้ายขวานั่นเองด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะส่วนในเรื่องของตัวคอนโซลนะคะรุ่นนี้นะคอนโซลก็จะเป็นแบบ ดีไซน์ประมาณนี้นะคะ เป็นวัสดุที่เป็นยูริเทนนะคะ ยังไม่มีการหุ้มหนังนะสำหรับเกรด L นะคะ ก็จะมีช่องใส่ของอเนกประสงค์ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินเนาะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายขวานะคะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วตัวรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็ยังคงเป็นกล้องนะคะ ในเรื่องของกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ หน้าจอตรงนี้ สาธิตนิดนึงเปิดปุ๊บนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะ เข้าเกียร์ถอย ก็จะมีกล้องมองหลังแบบนี้ให้ด้วยนั่นเองค่ะตัวนี้แอร์เป็นแอร์ manual นะคะ3จุดทิศทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเอง เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไล่ฟ้ากระจกหลังเนาะ ถัดมาในส่วนของเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์6 speed ดีไซน์ช่วงชักสั้นดีไซน์ให้ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยมาจับหัวเกียร์นะคะ นี่คือเกียร์ว่างนะ เข้าเกียร์ถอยเอามือสอดแบบนี้ดึงขึ้น หรือจะมาแบบนี้ก็ได้จะยิ่งหรือจะอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ก็แบบนี้ดึงขึ้นแล้วผลักไปด้านหน้านะ ก็จะมีกล้องมองถอยให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ พวงมาลัยยูริเทนค่ะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายด้วยเนาะถ้าเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะคะ ก็จะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย กดรับสายวางสายโทรศัพท์มือถือ หน้าจอเข็มเรือนไมล์เป็นแบบ เข็มเรือนไมล์แบบนี้นะคะในส่วนของหน้าจอเข็มเรือนไมล์นี้ก็จะเป็นอุณหภูมิด้านนี้ก็จะเป็นเกณฑ์น้ำมันเนาะด้านซ้ายเป็นตัวรอบรถนะคะ <coughs> ด้านขวาเป็นความเร็วเนาะ ถัดมาด้านนี้มีอะไรบ้างนะคะ มุมนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของปุ่ม regen นะคะก็จะมีเรื่องของเครื่องยนต์ยูโร 5 ขึ้นไปถ้าเราต้องกดตอนไหนก็ต้องกดตอนที่มีไฟแจ้งเตือนบนเข็มเรือนไมล์นะคะ ก็ให้เราทำการกดตรงนี้นะ แต่โดยปกติเครื่องยนต์ของเราจะทำการ regen โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นปรับไฟหน้าออโต้4ระดับขับขี่ทั่วไปจะอยู่ที่0นะคะ มีการบรรทุกประมาณ300อยู่ที่1 600อยู่ที่2หรือมากกว่านั้นก็อาจจะเป็น3นั่นเองลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะมาดูกันต่อในส่วนของภายในห้องโดยสาร ดูเบาะนะคะ ตัวนี้เบาะนะสำหรับเกรด L นะคะ จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ มีการเดินด้ายที่เป็นด้ายสีดำนะคะเบาะผ้าพรีเมียมดีไซน์ใหม่นะคะ ดูในเรื่องของเส้นสายลวดลายก่อนนะก็จะได้ประมาณนี้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมสีดำนะคะสำหรับเกรด L สังเกตการคุมโทนสีภายในห้องโดยสารเขาจะคุมโทนสีเป็นสี two-tone นะคะโทนด้านล่างจะเป็นสีดำข้างบนก็จะเป็นสีออกสีเทานั่นเองเนาะ ดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้ภายหลังด้านหลังนะคะตัวนี้ยังไม่มีแอร์หลังมาให้นะคะ มีช่องเสียบ USB นะคะ Type C ไว้ชาร์จไฟได้ไวมากกว่าเดิมนั่นเอง เบาะตอนหลังนะคะ ก็จะถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ดึงที่พักแขนลงนะ ดึงลงปุ๊บนะคะ ก็จะสามารถวางแก้วน้ำแบบนี้ได้ด้วยนะคะ สังเกตเห็นไหมประมาณนี้ แล้วก็เอาขึ้นนะ แล้วก็เบาะด้านล่างก็สามารถแยก 60-40 นะคะ ใช้งานตามความเหมาะสม อีกทีนึง หรือว่าจะเอาข้างบนลงมาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นั่นเอง ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าเนาะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นิดนึงค่ะทุกคนไปตามมา 2.2 Max Force ใหม่นะคะ สำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 Max Force ใหม่ล่าสุดนะ มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะคะทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ ตัวนี้มาไว แรงเมาแล้วเร็วขึ้นแรงขึ้นและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับเทอร์โบไฟฟ้านะคะฝาครอบใหม่หมดเลยนะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ของ Isuzu ค่ะเขาก็จะมีการจัดวางให้เยื้องหลังภายหน้านิดนึงนะช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะคะ ตัวนี้นะตัวนี้ก็จะเป็นป้ายแผ่นเพจแสดงเลขเครื่องเลขเชสซีนะคะ มาดูในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้เห็นไหมตัวนี้นะคะจะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 15.2 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวเซลล์ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงราย by เซลล์ปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขค่ะ สนใจทัก inbox สอบถามเข้ามาได้มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัท ปลอดภัยมั่นใจ 100%บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านเลยสัญญาอนุมัตินัดรับรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ให้เรื่องการออกรถอีซูซุป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ค่ะเซลล์ปีใหม่ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้เซลล์ปีใหม่ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งค่ะบ๊ายบาย